ท่านใดตี้ตาฝ้าฟางมองอันหยังบ่ชัด ตามัวตาขุ่นมัวนะเจ้า ลองใช้สูตรนี้พอเตอะตาจะใสปิ๊งเลยเจ้าคุณผู้ชม สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมมาปะกันแหมแล้วในช่วงเวลาดีๆแบบนี้เนาะกับเรื่องราวของสมุนไพรพื้นบ้านสมุนไพรไทยๆของเฮาเนี่ยเจ้ามีหลากหลายเนาะทั้งสมุนไพรในครัวสมุนไพรหายากสมุนไพรในป่ามีแทบทุกชนิดเจ้าวันนี้พัดมีสมุนไพรทั่วไปนั่นก็คือต้นต้อยติ่งหรือบางที่เพิ่นก็จะฮ้องว่าต้นเปาะแปะเนี่ยเจ้าวันนี้ต้อยติ่งออกดอกสวยเลยเจ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ก่อนหน้านั้นเคยเห็นหรือว่าได้ชมคลิปที่พัดทำคลิปต้อยติ่งนั้นก็จะหันเนาะว่าต้อยติ่งมีสรรพคุณทางยาดีแท้ๆเจ้าอย่างเช่นท่านไหนปวดหลังปวดเอวหรือว่าเป็นกระดูกทับเส้นน่ะต้อยติ่งก็ช่วยได้เจ้าแต่วันนี้ต้อยติ่งนั้นช่วยท่านที่มีอาการตาฝ้าฟางตามัวมองบ่ค่อยชัดนะเจ้าบางครั้งขยี้ตาล้างตาจะได้ก็บ่ดีขึ้นเนาะเพราะว่าบ่ได้ล้างหรือว่าชำระล้างตั้งในโดยตรงเจ้าสูตรต้อยติ่งนั้นดีบ่แพ้สูตรไหนเจ้าใช้สูตรนี้แล้วตาจะใสปิ๊งเลยเจ้าโดยเราจะใช้เม็ดต้อยติ่งเม็ดสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เจ้าเก็บเม็ดสีน้ำตาลเม็ดต้อยติ่งมาพัดเก็บมาแบบนี้เนาะเห็นชัดก็เจ้าเอาเม็ดสีน้ำตาลมาแบบนี้เลยเก็บมาเยอะๆเลยเจ้าแล้วคือแกะเป็นเม็ดน้อยๆแบบนี้เจ้าเป็นเม็ดย่อยๆแบบนี้เนาะแกะแบบนี้เลยเจ้าเอาไปแช่น้ำเจ้าเอาไปแช่น้ำให้เปิ้นพองตัวเนาะจากนั้นก็จะลินน้ำที่เฮาแช่ให้เปิ้นพองตัวเต็มที่ถ้าเปิ้นพองตัวเต็มที่ก็จะคล้ายๆเม็ดแมงลักนะเจ้าเฮาก็ลินน้ำออกแล้วก็เอาเม็ดต้อยติ่งนะเจ้าที่แช่น้ำพองตัวแล้วเนี่ยเอามาโปะที่ตาเฮาเจ้าตาเฮามัวเฮาฟางมองอันอย่างบ่ชัดกระจายเม็ดต้อยติ่งนะเจ้าโปะเข้าไปเลยเนี่ยเจ้าชัดก็เจ้าเอาเม็ดมันแบบนี้เนาะเอาแช่น้ำเจ้ารอให้พองตัวเต็มที่แล้วก็มาโปะที่ดวงตาของเฮาข้างที่มันฟางนะเจ้าทำสองข้างเลยยิ่งดีแปะทิ้งไว้โปะทิ้งไว้สักสิบนาทีเจ้าท่านไหนที่มัวฟางมากๆก็ใช้เช้าเย็นเนาะถ้าอาการดีขึ้นก็ทำวันละครั้งก็พอเจ้าพอเฮามองอันอย่างชัดเจนดีแล้วเฮาก็พอแล้วเจ้าเมื่อสายตาเฮาดีขึ้นมองอันอย่างชัดเจนแล้วเฮาก็หยุดเนาะบ่ต้องทำตลอดเวลาเจ้าบ่ต้องทำทุกวันถ้ามันดีขึ้นก็คือหยุดเจ้าโดยการใช้เม็ดต้อยติ่งเนี่ยที่พัดเอามาคือพอเนี่ยเนาะเฮาแกะแกะเปิ้นเนี่ยเจ้าเอาไปจุ่มลงน้ำมันตึงแตะแตกเปาะแปะเปาะแปะเนาะเอาเม็ดตังไหนเปิ้นนะเจ้าเอามาโปะดวงตาเฮาท่านใดที่ตาฝ้าฟางมองอันอย่างบ่ชัด ตามัว ตาขุ่นมัวนะเจ้า ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเต๊อะ ตาจะใสปิ๊งเลยเจ้าคุณผู้ชม ด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรโบราณเนี่ยเจ้า ตี้เปิ้นมีกั๋นมานมนานเนาะ สูตรนี้เนาะ ชาวบ้านหรือว่าป้อหมอพื้นบ้านน่ะ เปิ้นจะแนะนำเจ้า หื้อใช้สูตรนี้ในก๋านจ้วยหื้อต๋ากลับมาใสดังเดิมเจ้า วันนี้พัดก็มีสมุนไพรดีๆ มาฝากคุณผู้ชมเนาะ นั่นก็คือต้อยติ่งเจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หื้อพัดตวยนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋น ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า